สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพามาร้านยำนะคะยำมาม่ายำวุ้นเส้นนะคะ แถวบ้านเราเองค่ะ ที่ร้านก็จะมีหลายเมนูนะ มียำมาม่ายำวุ้นเส้นยำปลาดุกฟู น้ำตกก็มีนะคะ
เดี๋ยวเราจะได้ไปแอบดู
ตอนนี้นะคะป้าก็กำลังเตรียมวัตถุดิบนะคะ
ลงสาธารณะหรือเปล่า
มีหมูยอ มีตีนไก่นะคะมีปูอัดนะคะ
จะได้เจอกัน
แล้วก็มีกุ้งค่ะ แล้วก็มีผักตางๆอีกนะคะ
รวม่
ร้านป้าใช้มะนาวสดนะคะ แล้วก็พริกตำใหม่ๆเลยค่ะ แถมคุณป้าก็ยังเป็นกันเองด้วยนะคะ ใจดีมากเลยค่ะ นี่นะคะ ป้าก็จะใส่ผักลงไปก่อนนะคะ จากนั้นใส่เครื่องมาม่าลงไปค่ะสำหรับใครนะคะที่อยู่แถวนี้นะคะ แวะลองมากินกันได้นะคะ ร้านจะตั้งอยู่แถวแฟลตการเคหะคลองเตยนะคะ อยู่ที่แฟลต1ค่ะ นี่นะคะ สีสันเริ่มหน้าตาน่ารับประทานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ดูมาม่าอยู่ค่ะ โอ้ ใส่มาม่าไปแล้ว แล้วก็ใส่หมูสับนะคะ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ร้านนี้เราชอบจริงๆค่ะ แซ่บมากๆ อร่อยค่ะ ร้านนี้นะคะจะเปิดประมาณ 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นนะคะ ให้เพื่อนๆมากันได้นะคะ นี่นะคะก็คือหน้าตายำที่ได้ โอ้ สุดยอด วันนี้นะคะก็ขอฝากร้านยำแซ่บๆร้านนี้ของป้าด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ผ่านมาแถวนี้นะคะ สามารถแวะมาชิมกันได้นะคะ บอกเลยมันอร่อยจริงๆค่ะ มากันนะคะ
ได้
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เงินจริง
คลิปหน้าจะไปถ่ายร้านไหน ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ